สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้นะคะ มากินแกงเห็ดจ้า พอดีมื้อคืนนี้นะคะ น้าเพิ่นไปเก็บมา เพิ่นไปเก็บเห็ดมาค่ำค่ำนะคะ มาฮอดยามมื้อคืนเราก็เลยบ่ได้แกงนะคะ แต่ว่ามื้อคืนนี้อ๋อไว้ค่ะ
แม่อันนี้แม่นเห็ดก่อบ่
อ๋อไว้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาแกงยามมื้อเช้านะคะ
อันนี้เห็ดหยัง เห็ด เห็ดไข่
เห็ดมื้อนี้ที่ได้มานะคะเป็นเห็ดรวมค่ะมีเห็ดก่อ
เห็ดก่อเห็ดไคเห็ดดินเห็ดสังกะสี
เห็ดถ่าน เห็ดดิน แล้วก็เห็ดไคนะคะ หลังจากที่เราต้มไปได้สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ อ่า หัวสิงไคค่ะ พริก หอม กระเทียมนะคะ ลงไป เห็ดนี่อ๋อไว้แต่คืนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้มก็สิโดนแหน่นะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดป่าเนาะ บ่แม่นเห็ดเฟียง เห็ด อั่น เห็ดปลูกจ้ะ เป็นเห็ดป่า บางอย่างอาจสิมีพิษนะคะ ถ้ามันบ่สุก อ่า ใส่เกลือลงไปจ้า ตามด้วยปลาแดกจักหน่อยหนึ่งนะคะ ทัพพีหนึ่งก็แล้วแต่ไผมักนัวน้อยนัวหลายเนาะจ้ะ จากนั้นใส่ชูรสเหยาะลงไปจักหน่อยหนึ่งค่ะ หรือความนัวไผสิเติมน้ำปลาก็ได้เด้อค่ะ ถ้าไผบ่กินปลาแดกเนาะ จากนั้นเราก็ต้มไปจนหม้อเดือดขึ้นมา ถ้ามันมีฟองจั่งซี้เราก็ค่อยตักออกนะคะ ถ้าเราบ่ตักออกตามขอบหม้อเรามันสิขึ้นแบบเป็น เป็นขี้ตะปวกดำดำนะคะพี่น้องเด้อ มันสิเป็นคราบดำดำเกาะอยู่นำขอบหม้อ และน้ำซุปเรามันก็สิขุ่นนำนะจ๊ะ มันดำ อ่า พอซิมได้ที่แล้วนะคะ มื้อนี้เราสิต้มขมเด้อค่ะ ก็คือใส่ใบมะระขี้นก หรือว่าบ้านเราก็เอิ้นว่าผักไส่ แล้วก็เติมความหอมด้วยผักอีตู่ลาวนะคะ หรือว่าใบแมงลัก บางคนเพิ่นแกงเห็ดลางเรือนเพิ่นก็อาจสิใส่ผักอีตู่ไทยนะคะ ส่วนหลายนี่ถ้าเป็นแกงเห็ดเราสิใส่ผักอีตู่ลาวก่อนค่ะ ถ้าหาอีตู่ลาวบ่ได้อีหลีจั่งใส่ผักอีตู่ไทยหรือว่าใบกะเพราเด้อจ้า นี่ล่ะจ้า แกงเห็ดแซ่บแซ่บค่ะ สำหรับอาหารเช้าของเรามื้อนี้นะคะ อั่น บางคนเพิ่นอาจสิถามว่า เอ้า เป็นหยังแกงเห็ดคือบ่ใส่น้ำย่านาง เห็ดป่าพวกนี้ส่วนหลายเราสิบ่ใส่นะคะ แกงเห็ดที่เราใส่ย่านางก็สิเป็นเห็ดพวกที่เห็ดมันบ่มีเมือกบ่มีมันน่ะจ้ะพี่น้อง คือจั่งพวกแบบว่าเห็ดขอนเห็ดเฟียงจั่งซี้นะ ยายเพิ่นจั่งสิพาใส่ อั่น พา พาใส่น้ำย่านางนะคะ ถ้าผู้ใดดู๋ก็คั้นใส่ก็ได้ค่ะ ย่านางแล้วแต่เนาะ ย่านางมันเป็น อั่น ฤทธิ์เย็นเนาะค่ะ ใส่กับแกงเห็ดมันก็สิแบบว่า มันก็สิแซ่บตื่มกันว่าซั้นล่ะค่ะพี่น้อง